มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่กำไรชีวิตขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี งานปิดทองพระประจำปี กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อใหญ่ณวัดคีรีวงศ์บ้านหนองจานตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีกำหนดการ เริ่มงานวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา พิธีบวงสรวง เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ร่วมถวายพระป่าตลอดทั้งวัน กลางคืนมีมหรสพสมโภชชมลิเก วัดสระแก้ว จังหวัดอ่างทอง และภาพยนตร์จอยักษ์ วันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 เวลา 19 นาฬิกา ขอเชิญร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมมงคลบารมี สวดหนุนดวง ปีชง จึงขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมงานปิดทองพระประจำปี กราบนมัสการ ขอพรหลวงพ่อใหญ่ร่วมถวายพระป่าได้ตลอดทั้งวัน กลางคืนมีมหรสพสมโภชชมลิเก วัดสระแก้วจังหวัดอ่างทอง และภาพยนตร์จอยักษ์ มหรสพทั้งหมดชมฟรีตลอดทั้งงาน อย่าลืมและอย่าพลาด วันอาทิตย์ที่ 22 และวันจันทร์ที่ 23 มกราคมนี้ ขอเชิญร่วมงานปิดทองพระประจำปี กราบนมัสการ ขอพรหลวงพ่อใหญ่ วัดคีรีวงศ์ติดต่อสอบถามได้ที่ พระครูพิพัฒน์คีรีวงศ์หลวงพ่อศรีนวล เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์โทร 093 074 1333 093 074 1333 คณะกรรมการวัด และศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดงาน ร่วมบุญงานใหญ่ บุญมากมี บารมีมากล้น ได้กุศลมหาศาล ต้องที่วัดคีรีวงศ์บ้านหนองจาน ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี
โน